ข้อนี้ข้อสอบถามว่าในเทศกาลต่างๆคุณยายไปทำบุญที่วัด บางครั้งก็บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับ และกรวดน้ำทุกครั้ง คำใดเขียนผิด อ่ะ ถ้าเราเห็นนะคะ ชัดเจนเลยคำนี้นะคะ คำนั้นคือ เทศกาลไหมนะคะ หรือว่าบังสกุล หรือว่าส่วนกุศล แล้วก็กรวดน้ำนะคะ ข้อนี้จริงๆ ถ้าใครฟังครูแป๋มดีๆ เมื่อกี้ครูแป๋มอ่านถูกแล้วนะนะคะ แต่ว่าในโจทย์เนี่ยเขาเขียนผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่าเป็นข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเป็นบังสุกุลนะคะ ไม่ใช่บังสกุลนะคะ แต่ว่าคนในปัจจุบันเนี่ยอาจจะพูดเพี้ยนไปนะคะ เป็นไปบังสกุลบังสกุลนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนามสกุลอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่ถูกต้องจะต้องเป็นบังสุกุลนะคะ เพราะว่าคำนี้มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ปังสุกุล บักปังสุกุลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าเป็นข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครตอบถูก